หมอลำเครือวัลย์จังกะจางเรามาขอองค์ปู่องค์ย่าครับอยู่บ้าน อยู่ตำหนักของปู่มนตรีนะครับเพชรประเย็นนะครับ ขอองค์ปู่องค์ย่าครับพี่น้องเพิ่นมาทำตามสัจจะที่เพิ่น เคยตั้งสัจจะไว้ว่า ถ้าถือเลขก็สิมาลำให้ฟังจักพอเป็นพิธีแต่ว่าก็ถามว่าได้หลายบ่ก็บ่ทันหลายดอกพี่น้องแต่ว่างวดสิมาสิได้หลายดอกเบิ่งท่าทางแล้ว <laughs> ก็เลยมาทำตามสัญญากับบ่าวเลาะฮ้านครับ มาลำพอเป็น พิธีครับถวายองค์ปู่องค์ย่านะครับนี่แหละครับบ้านทุ่มครับบ้านตำหนักของปู่มนนะครับเนาะ อ่าจักหน่อยก็สินำคลิปเผยแพร่ให้ทั้ง เอฟ ซี อ่าหรือว่าผู้ติดตาม ทั้งเครือวัน Channel หรือว่าทั้งบ่าวเลาะฮ้านนะครับได้รับชมมาฟังกันไป พื้นที่ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ซับคานะพี่น้อง ครับผม จุดธูปจุดเทียนแล้วก็จะได้ ขอโชคขอชัยจักหน่อยล่ะครับลำเพราะเป็นพิธีเตือนสังเกตมาพี่น้องเนาะ ครับผมรอรอรับชมตอนต่อไปได้พี่น้องเด้อ
โอ้ย โอ้ยละน้อง ละบุญเอ๋ย บุญที่สาวหมอลำเครือวันได้เคยสร้าง จงมาเป็นหนทางพาลูกหลานได้เที่ยวไต ละยา มีบาปมาแลนเข็น ละยามีเว้นมาแลนตอง ทำให้พวกพี่น้องได้ทำสร้าง แต่ส่วนบุญ หนุนนำพา โอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยนา นา ละนา เอออันนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าศรัทธาคือคำมั่นใจมโนคือความเสื่อ แม่นท่านป่าและก่อนเนื้อเกลือก่อนกะว่าทาน แม่นเจ้าท่านดอกไม้เทียนถูกมาลาบูชา พระไตรรัตน์หน่วย มณีนอดวงแก้ว มื้อนี้มาเนาะมาแล้วมาเห็นกันอีกคือเก่าเครือวันหลานหมู่เจ้า ไว้มาแล้วอีพ่อลุง จังแม่สมบัติมุ่งคุณพ่อเป็นสถาเครือวันเป็นคนลำให้ปู่ฟังในวันนี้ แม้นต้องการสิ่งใดให้สมปรารจงแคล้วคลาดโพยภัยให้หลีกหนี ให้สุขสมชุ่มชื่นรื่นฤดี
สาธุ
ชั่วชีวีอย่าพบพานมันผจญ ให้พี่น้องสุขสมหวังทั้งเครือญาติ สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้พ้นเทวดา ฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศล ผลบุญคุณนำพา ให้เจริญเด้อก้าวหน้าให้สุขีเด้อทุกท่าน ให้พี่น้อง สุขสำราญให้โชคดีเด้อทุกท่าน ได้เงินล้าน ใส่กระเป๋า สุคนเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ยนา นา ละนา สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมามื้อนี้ลูกหลานหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างได้มาทำตามสัจจะวาจาแล้ว ที่ขอไว้ก็สมหวังแล้วได้โชค ได้โชคได้ ถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งวันหนึ่งหันแล้วก็ได้เลขนำถึงสิบ่หลายแต่ว่าก็มาทำตามสัจจะวาจางวดต่อๆไปขอโชคนำปู่นำย่าอีกให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไป ผู้ใดที่ได้รับชม ผู้ขาลำมื้อนี้ได้ชมคลิปก็ให้เจริญนำกันให้รวยรวยรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านค่ะ
สาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ุ
เจริญเจริญสุขสุข
สาธุ
อันอันสามแสนนี่ใครได้ในในเร็ววัน
คนเด้อสา
สามแสนห้าสา
สามแสนห้าสาธ
สามแสนห้าขอให้ได้ในเร็ววันนะเจ้า
สาธุ
ุ
ค่ะสาธุสาธุสาธุ
สิ่งที่ขอไว้อันต่อไปครับ
จักนาที มันสาม
เอามาเบิ่งเลขธูปของเครือวัลย์นะครับผม อาเทียงวดสิมา
แต่ว่าอันหกสามอัน
โอ้หนึ่งกับเจ็ดซ้ำกันได้หน่อย
หนึ่งเมษาเราอาจจะได้หลาย
เจ้
แม่นหนึ่ง
ตัว
กว่าเก่านะครับ
กับเจ็ดกับ
ตัวเดียวกันเด้
ตัวเดียวกัน
จังซี่เฮาลงได้บ่เป็นหยังเนาะเฮาสู้กันจังซี่
บ่บ่เป็นหยังไงครับ
จ้าบ่เป็นหยังดอก
โอ้หมอลำหน่อยจุดธูปได้นี่ล่ะตามที่ว่าแล้วพี่น้อง ตามเทียนนี่ครับ โอ้เลขงามตัวละ
อันนี้จัด
งามอยู่เดะล่ะ
หกสามเจ็ด
เก้ากับหกกับตัวเดียวกัน
หกสามเจ็ดว่าซั่นหกสามเลย
เออไม่ได้เดะมันต้องต้องซับเอาคือว่า
สวยงามสวยงามเฮาเฮาจับเสือเอาก็ได้